ไม่ชอบลอยกระทง
ไม่ใช่ฮาโลวีน
โอเค Now you see me
รักหน้ากล้องอีกแล้วเนี่ย
วันฮาโลวีนกำลังจะมาถึงแม่นี่จะบอกให้ ซึ่งเชื่อป่ะ วันฮาโลวีนเนี่ยนะแม่งงงทุกที
กูก็งง
งงทุกทีเลยว่าแบบ
ว่าอะไร
ผมอะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับฮาโลวีนแต่ว่าก็โอเคเข้าใจ
มึงมี
เมื่อคือเมื่อก่อนคิดว่าตอนเด็กอะด้วยความที่เราอยู่โรงเรียนคริสต์มาเราก็ไม่รู้ว่า
เรียนโรงเรียนคริสต์เหรอ
เออ
ไหนเรียนแสงทองอะไรสักอย่างวะ
ก็เซนต์โทมัสโรงเรียนคริสต์
แสงทอง
เออ
คือเซนต์โทมัส
คือเซนต์โทมัสบอสโกบิดาของเราเยาวชนบทเพลงชีวิตเปี่ยมล้น
อ๋อพี่มี่
ปวงชนจงสวัสด
เซนต์โทมัสี
เออ
แสงทอง
แสงทองวิทยาเซนต์โทมัส
เซนต์ อ่ะแล้วเธอไม่ได้เป็นคริสต์แล้วเธอเรียนทำไมอ่ะคนที่มาเรียนอ่ะอย่างไออ่ะเรียนโรงเรียนแคทอลิกมาตอนเด็กเพราะกูเป็นแคทอลิกไง
เออ
อ่ะแล้วมึงอ่ะ ไม่ใช่คริสต์แล้วเรียนคริสต์ทำไมอ่ะ อันนี้ไม่ได้กวนตีน
กวนตีนกวนตีนโอ้
ไม่ตอนแรกคิดว่าจะกวนตีนแต่ไม่หลังหลังๆไม่กวนแล้วคืออ้าวก็
ก็มันมีโรงเรียนอยู่สองมันก็คือมี
แล้วทำไมไม่โรงเรียนพุทธอ่ะวัดอย่างเงี้ยเราเป็นศาสนาพุทธไม่ได้โรงวัด
เนี่ยอันนี้คือกวนส้นตีนแล้วเห็นปะ
อันนี้กวนอันนี้กวนตีนละ
ไม่เกี่ยวคือ
ไม่ไม่ทำไมถึงเรียนโรงเรียน
ไม่รู้ก็เขาให้เข้าโรงเรียนแสงทองก็เข้าโรงเรียนแสงทอง
แล้วแล้วแล้วเคยเข้าโบสถ์ปะ
คือเราไม่ใช่เด็กโบสถ์ไอเลียเป็นเด็กโบสถ์
อ๋อคือสามารถที่จะคือจะศาสนาอะไรก็สามารถที่จะเรียนที่นี่ได้แต่ถ้าเป็นถ้าเราเป็นคริสต์ถึงจะค่อยเข้าโบสถ์
ได้ ถูก
อ๋ออันนี้ไม่ได้กวนตีนถามจริงๆเพราะว่าที่ที่อเมริกาถ้าไอเรียนแคทอลิกทุกคนที่มาจะต้องเป็นแคทอลิกทั้งหมด
กำลังจะเล่าว่าเข้าใจว่าอ๋อวันฮาโลวีนคือเป็นเทศกาลของไทย
ตอนเด็กๆอะเหรอ
ใช่ไม่รู้ไงตอนเด็กๆก็มัน
เป็นเทศกาลไทย
จะงงตลอดเมื่อก่อนว่าตกลงวันฮาโลวีนคือเข้าใจมาโดยตลอดว่ามันคือเทศกาลของไทยแต่เราก็เริ่มมีการฉุกคิดว่า แต่ผีว่าผีที่ทำไมฟักทองอ่ะที่เป็นฟักทองต่างๆอ่ะ
นั่นคืออะไรใช่ไหม
ไม่เห็น
มาจากไหนใช่ปะ
เออมันไม่เห็นมีผีไทยเลยอะไรเงี้ยเวลาเราดูหนังผีสมัยก่อนหนังผีสมัยก่อนเป็นไงไม่มีอะไรเลยนะ
เป็นผี
อยู่เฉยๆมีไฟเขียวเป็นผีแล้วนะ อ่ะถูกไหมล่ะ มึงไม่ต้องมีอะไรเลยนะมึงไม่ต้องมีอะไรเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเอาไฟเขียวขึ้นมาปุ๊บ
แล้วถ้าแล้วถ้าผีฝรั่งอะ
เป็นผี ก็นี่ไงกำลังจะบอกว่าอ่ะอย่างเงี้ย
ตาบอดค่ะ
เป็นผีแล้วเนี่ยเนี่ยนี่คือผีไทยเป็นอย่างนี้แล้วสมัยก่อน
ตาบอด ผีตาบอดค่ะผีตาบอดค่ะ
ก็เลยงงๆมาจนสุดท้ายตอนหลังมารู้ว่าอ๋อ
กูก็งงกับมึง
คือวันฮาโลวีนคือวันเทศกาลที่ก่อนจะถึงวันคริสต์มาส ซึ่งที่โรงเรียนผมอ่ะก็จะเป็นงานประจำจังหวัดเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
วันฮาโลวีนวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
ฮาโลวีนคือ เออ
แล้วข้ามช็อตจากวันเออสงเออไม่ใช่วันลอยกระทงไปแล้วก็จะไปปิดท้ายด้วยวันคริสต์มาสถูกไหมคือเป็นงานใหญ่ของแสงทองวิทยา
อ๋อเขารอเทศกาล
ก็เลยรอเทศกาลแบบนี้
อ่ะพักโรงเรียนมึงก่อนเอาเป็นว่าแบบโดยทั่วไปอ่ะวันฮาโลวีนคืออะไร
เขามีความเชื่อว่าเป็นวันที่ปล่อยผี
มันคือวันที่ โลกอะไรนะ
โลกวิญญาณกับโลกมนุษย์อยู่ใกล้กัน
วิญญาณกับโลกมนุษย์อ่ะมันจะมันจะอยู่ใกล้กันเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวันแบบเหมือนระลึกถึงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยความที่เขาอยากให้มันแบบเหมือนเด็กๆสนุกอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่า ไม่ให้รู้ว่าคนไหนผีคนไหนคนอ่ะคือพอแบบว่ามันเป็นวันที่มันใกล้เคียงกันอ่ะก็คือมันถึงได้แบบมีการแต่งตัวกันเป็นผีแล้วถ้าผีจริงมาเราก็จะไม่รู้ว่าอันนี้สำหรับเด็กๆนะก็ไม่รู้ว่าคนไหนผีคนไหนคนอะไรเงี้ยก็ปลอมตัวกันไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นการแต่งตัวกันไปทำหน้าอย่างนี้คืออะไร
ก็กำลังฟังอยู่ไง ก็ทำหน้าอย่างนี้คือฟังอยู่ว่าเออใช่ถ้าสำหรับเด็กแต่ถ้าสมัย
สำหรับเด็ก
ถ้าถ้าเป็นความเชื่อสมัยก่อนก็คือนี่แหละมันก็ถูกเหมือนกันว่าโลกแห่งความจริงและโลกวิญญาณอยู่ใกล้กันแล้วงั้นผีมันจะออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อก็เขาก็เป็นความเชื่อว่าให้แต่งตัวเป็นผีผีมันจะได้ไม่มายุ่งสรุปแล้วคือวันฮาโลวีนคือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาซึ่งในแต่ละปีเขาก็จะมีการแต่งตัวกันใช่ไหมพี่มีก็เคยแต่งตัว
อ่า เออ ยู ยูเคยไหม
ไม่เคย
คนไทยมีไหม
มี
มีแต่งไปเที่ยวกลางคืน
ไม่อันนั้นคือโตแล้วปะ
เขาก็แต่ง
เออใช่
ไม่ที่อเมริกามันไม่ใช่สำหรับ คนโตมันสำหรับเด็กๆคือ
แต่คนโตก็แต่งกันถูกไหม
ก็แต่งได้ก็จะเป็นก็จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งคือแต่งไปเพื่อไปเที่ยวไปกินไปจอยไปปาร์ตี้แต่เด็กๆเนี่ยคือแต่งกันคือเราอยากเป็นอะไรอ่ะเราก็จะได้เป็น แบบในในในชีวิตจริงเราไม่ได้เป็นอย่างเช่นผู้หญิงก็ชอบเป็นอยากจะเป็น princess อยากจะบางคนก็อยากจะเป็นตำรวจอยากจะเป็นอะไรคือแล้วแต่ว่าเด็กแต่ละคนมีจินตนาการเป็นยังไงเขาก็จะได้แต่งแบบนั้น
อ๋อ อ่า
แล้วก็ไปตามบ้านต่างๆแล้วเขาก็จะไปเคาะประตูใช่ไหมมันก็จะเป็นเพลง trick or treat อย่างเงี้ย trick or treat
ทริคคือ
trick ก็จะเป็นแบบ เล่น
ทริค
trick อะเล่นกลอะไรสักอย่างหลอกเขาอยากโดนหลอกหรืออยากได้
เล่นกล
treat คืออยากได้ขนม
ซึ่งส่วนใหญ่จะตอบว่า
ก็อยากได้ treat อยากได้ขนมเด็กๆก็จะถึงจะแบบจะไปเก็บขนมต่างๆตามบ้านต่างๆก็แล้วแต่ว่าบ้านแต่ละบ้านเตรียมขนมให้เด็กๆยังไงบ้าง
อยากได้ขนม มีไหมที่แบบว่าไม่อยากได้ขนมอยากได้ทริค
ไม่เล่น ยังไม่เคยเจอ
สมมุติว่ายูถามอะ trick or treat
trick or treat
trick
อย่างเงี้ย
that's it
ก็ไม่รู้ก็ไม่เคยอ่ะ
นี่คือ trick เหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะก็
ไม่มีแบบว่าแบบเล่นกล
บางบ้านอ่ะบางบ้านเขาก็จะแจกขนมไปโดยดีใช่ไหมแต่บางบ้านอ่ะเขาก็แต่งเป็นแบบ haunted house คือบ้านผีสิงอ่ะแล้วเด็กๆก็ต้องเข้าไปแล้วก็อาจจะโดนหลอกโดนอะไรก็แล้วแต่บ้านแต่เล่นกัน
แต่เล่นกัน ไม่นี่กลัวผีไหม
กลัวมาก
อ้าว
กลัวฮอลโลวีนนี่คือแบบกลัวมากคือกลัวไม่รู้คนไหนเป็นผีคือโดนปลูกฝังว่าแม่งเป็นผี กลัว
ทั้งทั้งที่มันเป็นการแต่งตัวคนก็แต่งเป็นผีออกมาเยอะเลย
ก็ไม่รู้อาจจะเป็นเธอเจออาจจะเป็นผีก็ได้เธอไม่รู้
I don't care
มึงไม่เคยกลัวอะไรเลยแม่นี่เคยกลัวอะไรไหมในชีวิตเนี่ย
กลัว
กลัวอะไร นี่ก็จะนี่ยิ้มรอเลยนี่ก็กลัวเมีย ยิ้มเก้อ
ก็ตอนตอนแรกกะว่าจะพูดแต่หน้ามันเปิดมุกก็เลยไม่พูด ก็เลยไม่อยากพูด
กลัวอะไรไม่ไม่กลัวอะไรเลยมั้ยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เคยเจอผีไหม
ไม่รู้ว่าผีหรือเปล่ามันไม่เคยเจอในขณะที่เรามีสติอ่ะ
เจอมึงเจอมึงเจอมึงหรอก
เราอาจจะฝันน่ะ
แล้วพี่มี่แต่งเป็นอะไรตอนเด็ก
เป็นเจ้าหญิงเป็นแบบ
อ่ะแล้วมันเป็นผียังไงแต่งเป็นเจ้าหญิง
มันแล้วแต่ว่าเอาก็จะผีเจ้าหญิงทำไมผีจะต้องน่ากลัวไม่ใช่นะเว้ยผีนางฟ้ามีผีที่แบบสวยๆมี
อ๋อ อ่ะงั้นถามเลยดีกว่าท็อปถ้าวันนี้มึงต้องแต่งเป็นผีมึงอยากเป็นผีอะไร
ว่าน่าอยากจะเป็นชักกี้นะจริงแล้ว
ก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วชักกี้เนี่ยถือว่าเป็น
โคตรกลัวเลยตอนเด็กๆ
ในยุคที่แบบไม่ได้กลัวชักกี้นะแต่คือมันเหมือนผีที่มันแบบกูชอบมึงว่ะ
แม่เนี่ยเหรอ
เออแม่งเจ๋งอ่ะมันเป็นโจรที่แบบ
มันเป็นโจรอะไรมันเป็นฆาตกร
มึงมึงคิดได้ไง มึงคิดได้ไงมึงเป็นโจรแล้ว
มันเป็นฆาตกรไม่ใช่เหรอ
เป็นโจรที่แม่งเป็นบ้าแล้วเล่นของฝรั่งเนี่ยไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะไม่เคยมีโจรเล่นของมาก่อน
หรอ
มันเป็นโจรแล้วมันเล่นของในการที่โดนตำรวจยิงแล้วมันก็ย้ายวิญญาณตัวเองไปอยู่ในตุ๊กตามึงคิดได้ไงวะคือในประเทศไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบนี้ไม่แปลกเพราะเราเป็นคนเล่นของอยู่แล้วมีปล่อยควายปล่อยควายธนูปล่อยอะไรรู้สึกว่ามันไม่แปลกว่ะผีฝรั่งคือแดคูล่า ผีฝรั่งคือมันก็จะเป็นความเป็นฝรั่งผีซอมบี้ผีอะไรงี้ แต่ชักกี้มึงคิดได้ไงวะกูจะตายแล้วไม่ได้จะย้ายวิญญาณมีพลังปุ๊บกูย้ายพลังเห็นตุ๊กตาชักกี้กูย้ายไปอยู่ในตุ๊กตา
จำไม่ได้อ่ะ อ่ะแล้วทำไมเป็นฆาตกรอ่ะ
แล้วมีภาคสองภาคสามเอาตุ๊กตามาจับกันด้วยไอ้
เดี๋ยวก่อนแล้วแล้วทำไม
มีรูปด้วย
ทำไม
มึงอะไรเนี่ย
แล้วทำไมเป็นโจรแล้วทำไมอยู่ดีๆเป็นฆาตกรอ่ะ มันฆ่าคนอ่ะ
มันเป็นโรคจิตเข้าใจไหมมันเป็นโจรมันเป็นฆาตมันเป็นฆาตกรเป็นโจรนี่แหละแล้วมันโรคจิตแล้วทีนี้มันก็โดนทำลายถูกยิงถูกป่ะมันจะโดนจับอะไรสักอย่างอะจำรายละเอียดไม่ได้แล้ว
มันถูกมันถูกไล่เข้าไปในในร้านขายตุ๊กตาเออเออ
อ่าโรงงานตุ๊กตาหรืออะไรนี้แหละ
จำไม่ได้อ่ะจำได้ว่ากลัวกลัวแบบกลัว
เป็น
แล้วมันจะตายแล้วอ่ะมันก็
มาก
ย้ายวิญญาณหนีเข้าไปไปอยู่ในตัวแล้วตัวตัวมันก็ตายไปแล้ว
อ๋อ แล้วแล้วแล้วตอนที่ดูนั้นตอนเด็กๆคือกลัวไหม
ไม่กลัวชอบ
แล้วแล้วมีอะไรที่เคยดูตอนเด็กแล้วกลัว
น่าจะเป็นแก้วขนเหล็ก
ฮะ
ที่ไอเล่นนั่นแหละ
กลัวตัวเอง
ไม่ใช่พี่นี้พี่พี่เอกพันธ์พี่พี่ไทยเล่น
อ้ยา อ้ยา
หิวเลือด
ทำไม นั่นคือกลัวเหรอ
น่ากลัวมาก
เหรอ
ย้อนกลับไปดิผิด ด้วยหรือการมีใจให้กัน
พี่อ๊อฟกลัวผีไหม
มีวิญญาณสัมพันธ์
แล้วตอนเด็กๆกลัวอะไรมากสุด เห็นแบบคนชอบบอกว่าห้องหุ่นหรืออะไรสักอย่าง
ห้องหุ่นก็ดีแต่ว่าไม่กลัวว่ะ
แต่เขาไม่ทันอ่ะ
ห้องหุ่นเหรอ
เด็กๆมันมีอะไรคุณนายพิชนาธอะไรนั่นน่ะ
อันนี้เนี่ยตุ๊กตาจ๋า
คุณนายพี่วรนะ
คุณยายวรนาถ
วรนาถอะไรนั่นน่ะน่ากลัวมาก
คุณนาย ฉันเล่นนะ
อยู่ใช่ไหมอยู่คือสุดท้ายแล้วอยู่เป็น
เล่นเวอร์ชันอีกอันหนึ่งฮะ
เรียกเวอร์ชันสองเหรอ
สุดท้ายแล้วอยู่กลายเป็น
คุณยายวรเขาเป็นทายาท
อ้าวอยู่ก็เป็นปีศาจดิ
แต่ไม่โดนสักทีไง
หมายถึงว่าโดน
พี่พี่คนที่เล่นกับเขาคือพี่นกพี่นกสินใจเป็นคุณยายวรนาถ
แล้วตอนนั้นโดนโดนหรือยังตอนนั้นโดนยัง
อย่างคุณคุณยายก็จะพยายาม
หลังจากเรื่องนั้นถึงจะโดนใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนั้นอายุสิบสิบแปดเองยังไม่โดน
โอ้ยก็ถือว่าโดนช้าเหมือนกันนะ
โดนช้าโดนช้าจนเจอมึงปุ๊บโดนเลย แต่ตอนนั้นก็โดนก่อนหน้านั้นก็โดนอยู่นิดนึง
อืมเข้าใจเข้าใจ มึงเอาดีๆสิไอ้นั่นของกูถ้าสมมติว่าจะแต่งเป็นผีจะแต่งเป็นอะไร
ของท็อปน่าจะเป็นแฟรงเกนดีกว่าแฟรงเกน
อ่าคน
แฟรงเกนสไตน์อ่ะอันนี้ก็ถือว่า top นะ
เป็นผีเป็นผีที่ที่คนชอบแต่ง
top สิบ อ่ะอันนี้โอเค
แต่แต่งยาก
ยากเหรอบางคนมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจบางคนถ้าไม่ตั้งใจมาเอาปากกาเมจิกเขียนแม่งขีดขีดมึงเป็นแฟรงเกนสไตน์แล้วนะแต่ถ้าคนที่จริงจังอ่ะเขาจะแต่งแบบดีเลยแต่เนี่ยคือหนึ่งใน
ก็ต้องหัวเหลี่ยมเหลี่ยม
top สิบแน่นอนจะต้องมีแฟรงเกนสไตน์พี่โอ๊ค
พี่ออฟ
แวมไพร์
เออแวมไพร์แวมไพร์ก็เป็นหนึ่งในที่ที่คนชอบแต่ง
top สิบ
เติร์ก
เติร์ก
จะสัญญากันนะ
โอ้โห เจสันนี่นะ
ไอไอไอเจสันนี่คือตอนเด็กๆโคตรกลัวเลย
นี่จะจะเป็นเสียงนี้
มันเป็นเรื่องจริงใช่ป่ะเจสันอะ
ไม่จริงเอาอะไรมาจริงอะไรล่ะ
เจสันยังอะนะ
นี่กำลังเล่าให้ฟังอยู่คนที่เป็นแบบมันจะมีเสียงนี้นะ นี่
เหรอ
เออมันเป็นงี้
เดี๋ยวก่อนเจสันคือใครนะเป็นฆาตกรไม่ใช่เหรอ
เจสันเป็นฆาตกรเป็นมันเป็นผีมันเป็นปีศาจไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องจริงเหรอไม่ใช่เรื่องจริงเหรอเน่เน่เจสันอะ
ไม่ใช่มันเป็นปีศาจ
แล้วอะไรเรื่องจริงอะ
มันเป็น inspire มาจากเรื่องจริง
สครีม
มัน no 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 มัสคาอะไรอะไรสักอย่างอ่ะที่มัน
Scream no not Scream ไม่ใช่
ที่มันที่มันที่เวลามันฆ่าคนแล้วมันจะเอา skin ไปทำเป็นหน้ากากไงอ่านั้นนั้นนั้นเอามาจากเรื่องจริง
ใช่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  แล้วก็ตอนเด็กๆที่กลัวที่สุดคือการมองกระจก แล้วเรื่องอะไรสักอย่าง ที่
Bloody Mary
I don't know อะที่จะต้องมีผีอยู่ในกระจกอะ
Bloody Mary ไง
ทุกวันนี้ไม่เคยมองกระจกตอนเข้าห้องน้ำไม่เคยสังเกตป่ะพอไปถึงปุ๊บ <laughs> ก่อนจะไม่ดูกลัว
เนี่ย ตอนที่เมื่อกี้ที่ถามว่ากลัวอะไรอ่ะตอนที่ดูเรื่องแก้วขนเหล็กอ่ะแล้วแบบก็กลัวนึกอะไรขึ้นมาแบบกลัวไม่กล้าแบบเวลาเราล้างหน้าแล้วเราเงยหน้าขึ้นมาเนี่ย
เออล้างหน้าแล้วตื่นขึ้นมาใช่ป่ะ
แล้วเจอคือเด็กมันจินตนาการตอนนั้นกลัวจริงๆคือมันด้วยอะไรก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นมันก็รีบล้างหน้ารีบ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 ล้าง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 แล้ว
ทีนี้ พอลืมตาปุ๊บกลัวไหม
ไม่ใช่ล้างรีบล้างถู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 สบู่แล้วนิ้วอ่ะทิ่มเขาไม่รู้จมูก
เล่นเล่นคนละมุกกับกูเจเจ
ถ้าเป็นเจนะ
ตอนฮอลโลวีนตอนเด็กๆที่เวลาเราเล่นฮอลโลวีนอ่ะมึงกลัวอะไรที่สุดตอนเด็กๆนั่งซิทกระจก
ผีไทยกับผีฝรั่งกลัวผีอะไรมากกว่า
ผีไทยผีฝรั่งแม่ง
นี่เห็นป่ะ ไอเจมันเป็นคนไทย
จิ๊บจิ๊บ
ไม่ใช่ก็มึงมาตอนที่มึงเป็นคนไทยแล้วอ่ะมึงก็จะจำแบบนั้นป่ะ
ผีฝรั่งเป็นแบบ
The
นะ
เอ
Eagles The
อ
เนี่ยเมื่อกี้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องอย่างพี่อ่ะพี่ชอบชักกี้มาก
Eagles
ที่ดูแล้วแบบกลัวที่สุดเลยอะ
เออ
ชัตเตอร์
อ๋อเออเออเออแต่อันนี้น่ากลัวจริง
แล้วตอนเด็กๆอยู่แต่งเป็นอะไร
โจรสลัดไงจำได้ปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มีมีดาบมีดาบบันเทศ
เจเจมีดาบมีแบบอุ้ย pirate ด้วยมีมีมีนกบอมอยู่ตรงนี้ด้วย
เออ
เออแล้วยูอ่ะถ้าสมมติยูจะแต่งเป็นผีอ่ะยูจะแต่งเป็นอะไร
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่ตอนเด็กๆตอนนี้เหรอ
ตอนนี้สิ
อยากแต่งอะไรน่ากลัวบ้างเพราะตอนเด็กๆอะฉันสวยงามมาตลอด
you แต่งมันอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
เจ้าหญิงโธ่
เออ you ไม่เคยแต่งแต่งน่า
เออ
แต่งไม่เคยแต่งน่า
กลัว
แต่ยูแต่ยูเคยแต่งแต่งเป็นเจ้าหญิงใช่ไหม
กลัว เจ้าหญิงแจ๊สมินอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขนาดตอนนี้ ตอนนี้ก็ยังแต่งอยู่เนี่ย
แต่งเป็นอะไร
อืมอย่าให้กูล้างหน้านะมึงใช่ใช่ใช่
เจ้าหญิง
มึงเอามุกไหนเนี่ยมึงเล่นมุกไหน
ไม่รู้ ไม่รู้
ชงไปเยอะเผื่อพี่ซีเล่นสักอันหนึ่งอ่ะ
เอออ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยรู้สึกว่า อยากแต่ง
อยากแต่ง
ผีในดวงใจ
จะแต่งเป็นอะไร
ก็ไอสัตว์นี้เขาพูดไปแล้วไง ก็เล่า
ชักกี้ชักกี้
เล่าเป็นแม่งคือชอบจริงๆไม่ใช่แบบมั่วว่าแบบแม้ว่ามันจะเลมๆหรือมือแม้ว่าชักกี้
แล้วแฟนชักกี้มีแฟนไหม
ชักกี้มีแฟน
ชื่อ
ชื่ออะไรหรอวะ ที่มันกันแล้วก็มีลูกด้วยอ่ะ
ที่ตอนที่เป็นผีอะนะ
หรอมันมี
เออเป็นตุ๊กตามีฉากกันเลยแล้วแม่งมีฉากเห็นเงาเห็นชักกี้ด้วยโคตรเลย
ทำไมกูจำไม่ได้เลยวะ แล้วเล็กหรือใหญ่เล็กหรือใหญ่
ก็เป็นตุ๊กตา
ก็แมนนี่เล็กนั่นเป็นชักกี้แมนนี่ต้องเล็กใหญ่ต้องตามชักกี้
อ่ะเล็กอยู่แล้วยังไงก็เล็กอันนี้พูดเลย
ก็คือชักกี้ก็เล็กใช่ใช่ใช่
พอใจยัง
แฟนของชักกี้
ทิฟฟานี่วาเลนไทน์ปะ
เออมันจะมีอีตัวนั้นแหละ
อ้าวไม่ใช่แอนนาเบลเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
อันนาเบลนี่คือเป็นผีอันนี้มัน
แอนนาเบลไม่มี
Conjuring
แอนนาแอนนาเบลมีจริงด้วยนะ
มีจริงนุ้ยอันนาเบลอะ
มีจริง ถ้าแต่งเราก็มาจริงอ่ะ
กูไม่แต่ง ไม่แอนนาเบลคือใคร
อันนาเบลคือตุ๊กตาที่ผีสิงอยู่แล้วเป็นตัวจริงแต่ว่าหนังที่เอามาทำไม่ใช่หน้าตาอย่างนั้นจะเป็นนักนักตุ๊กตาแบบ
ใช่
เอานึกว่าเป็นแฟนของชักกี้
น่ารักเลย ไม่ใช่อันนาเบลเนี่ยมันหน้าตาเขาไม่ได้เป็นแบบ
เฮ้ยแต่จริงๆแฟนชักกี้เหมือนพี่มี่อยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเน่เน่พูดว่าอะไร
<laughs>
ผมสั้นด้วย สีทอง
เหมือนพี่มี่อยู่นะ เน่เน่
เหมือนอยู่นะ
เออก็เหมือนอยู่นะ
ไม่รู้สึกว่าชักกี้มันคือผู้มาก่อนการเลยอะ
เอาไหม กูมีเสื้อหนังอะไรอย่างงี้ด้วย เอาชุดแต่งงานมาใส่แอนนาเบลแอนนาเบล
ไม่จริงๆแล้วมันนี้แต่งเป็นตัวอะไร
แอนนาเบล
ยิงแต่งแบบนี้
แต่แต่งไม่เป็นอะใครจะแต่งเนเน่หรอ
ไม่ใช่คือเนเน่เขาจะ guideline ให้แต่ว่าจริงๆเราอยากเราอยากแต่งกันเองเผื่อแบบใครที่แบบ อยากทำเองเนอะไหมคือการแบบฮาโลวีนมันเป็นความสนุกสนานที่สามารถที่จะแต่งเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวแบบโอ้ยต้องจ้างช่างหน้าช่างผมไม่ต้องเราทำเองได้หลอกกันเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยเรื่อง
ก็ให้เนเน่แต่งให้
เรื่องเอฟฟงเอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแต่งไม่เป็นเพราะเคยแต่งเพราะว่าอะไรเพราะเคยแต่งไอ้กวางเรนเดียร์คือเลยไม่ไหว
ทำได้ทำได้
เสียเวลาแม่งเหนื่อย
แต่อันนั้นมันน่ารักไงอันนี้เราแต่งเป็นผี
ก็แต่งเป็นผีก็ต้องก็ต้องมีความ cool หน่อยเป็นชักกี้แต่ชักกี้ cool ไปถ้างั้นก็ลองแต่งผี
แต่งแต่งตรงนี้เลยเนาะ
ใช่
ลองดู
จริงๆล้างหน้าก็เสร็จแล้ว
เออ
แต่เมื่อก่อนเวลาถ่ายละครนะแล้วเขาให้ต้องแต่งเอฟเฟกต์หรือแบบโดนยิงหรือโดนแบบโอ๊ยหัวแบบโขกหัวแตกอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาเลือดผสมกับน้ำแดงเนี่ยผสมกับกาแฟเพื่อให้มันแบบสีเอยแล้วก็ความหนืดหนืดมันก็จะมีความเหม็นๆน่ะแล้วก็บางทีอ่ะเลือดอ่ะเขาเก็บมานานแล้วนะ เข้าใจปะคือเขาไม่ได้จะทำทุกครั้งที่มึงโดนเขาก็จะมีเลือดที่เก็บมานานมากมันก็จะมีความแบบ เหม็นๆน่ะแล้วก็หนืด
เข้าปากไหม
เข้าปากบางทีโดนโดนพระเอกตบไอ้โดนแบบผู้ร้ายตบเนี่ยเวลาจะเกาปาก
อร่อยไหม
เหม็นแล้วก็แล้วก็ต่อให้เราล้างออกแล้วอ่ะมันก็จะติดกับผิวเราแบบล้างยากมาก
แล้วพี่มี่เคยแต่งเอฟเฟกต์ไหมหน้า
เงาปริศนา นี่อยู่มหกมั้ง แล้วก็ต้องเป็นแบบคนที่เคยประสบอุบัติเหตุแล้วก็หน้าก็เป็นแผลแต่คนก็จะคิดว่าเราเป็นผีหรืออะไรเงี้ยแบบเป็นคนน่ากลัวน่ากลัวแต่เราอ่ะจะต้องเราต้องต้องตื่นเช้ากว่าคนอื่นสมมติเขานัดกองเจ็ดโมงฉันก็ต้องมาถึงกองเก้าเอ้ยหกโมงเช้า มาแต่งเอฟเฟกต์ฝั่งเนี้ยก็คือเขาก็ต้องใส่เวลาทำที่ตรงเนี้ยเขาใส่อะไรวะ
ไอแผลใช่ปะ
เออเจลาตินเอยหรือบางที
เจลาติน เจลาตินกับทิชชู่
หรือบางทีแบบโดนต่อยอย่างเงี้ยก็ต้องอมทิชชู่อมสำลีอยู่ในปาก
หรอ
อมฉันก็ตากแดดเยอะเนาะถ่ายระยองนู่นนี่กูหน้าด่างเลยค่ะ พอ ตอนเย็น ก็
หรอ
เอ้าก็คือตรงเนี้ยตากแดดหมดใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นแบบปิดไว้อะ
อ๋อปิดไว้
หน้าตรงนี้กูขาวจ้าหน้ากูด่างจนทุกวันนี้ ใครบอกว่าดาราหน้าตาดีแม่งเอ้ย
แบบใหม่
เออแล้วต้องแบบ ต้องแต่งตาดำๆต้องใส่คอนแทคเลนส์ แต่งเอฟเฟกต์นี่คือยากสุดแล้วเวลาถ่ายละครอ่ะต้องใช้ความอดทนเหงื่อแตกเหงื่อแตกเอฟเฟกต์ที่ใส่ปุ๊บอ่ะหลุดอีกอะไรอีกโอ๊ยลำบากเหลือเกินกูไม่เอาเลยอ่ะกูไม่เอาติดต่อเล่นละครคือเล่นเป็นคนรวยเท่านั้น
เฮ้ยดีว่ะ
ดีมากจริงบอกแล้วว่าดี
อภิรักษ์ปะเนี่ยที่แต่งเพลง
ปิดอะไรอ่ะ มันล้างไปปะวะ เหมือนไม่จริงเลยอะ
อย่างนี้แล้วกัน
เขาเรียกว่าเงาปูน
มาแล้ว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 
น่ารักจังเลยลูก
ทำไมมันนี่หน้าเหมือนลิงเลยอ่ะ ไม่วันฮาโลวีนมันนี่แต่งเป็นไซอิ๋วอะลูก
ไอ้เหี้ยฟัน
มันนี่แต่งเป็นหงอคงไง
เฮ้ยแต่ว่าแมนนี่เหมือนรอยเย็บจริงอะ
เดี๋ยวนี้แต่งเดี๋ยวนี้เก่งนะ
เด็กเก่งนะเว้ย
เก่งมาก
เหรอเน่ๆก็แต่งมี่เหมือนกันนะ
เก่ง ในใน ในมันนี่ลอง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 ซูมซูมเข้าใกล้ๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีเพลงเดี๋ยวนี้เอากล้องเดี่ยวนะซูมเข้าใกล้ๆมอง นี่ค่อยๆซูมซูม
อย่าซูม
พอเนี้ยเนี่ยพอห้าสี่สามมานี่
กูเล่นแล้ว
ดูแล้วมานี่
แอนนาเบลเขาไม่ทำแบบนั้น
ไม่ใช่
มันเป็นไข่ลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาเอากะปิทาปิทาที่มือ
ไม่ไม่เป็นเพลงนะ
ทำไมต้องกะปิทาที่มือ
นั่นมันลิงกลัว
มันลิงไง นี่เป็นลิงไงลูก
เขาไม่ได้เป็นลิงเขาเป็นแอนนาเบล
น่ารัก
เขาเป็นแอนนาเบลลูก
เรารัดมาก เนี่ย
ไม่แล้วเราถ้าเราไปตามบ้านต่างๆแล้วเราก็ น็อกสมมติว่าเคาะประตูอยู่เคาะประตูเคาะประตูก็ก็ก็เคาะดิเคาะดิ เสลดคือติดคอ เฮ้ยเฮ้ยแมนนี่หล่ออ่ะใช้ได้เลย
เฮ้ยชอบลุคนี้ว่ะ
ไม่เขาโอเคนะ แต่ว่าพี่มันไม่มันไม่ค่อยโอเค
ทำไมอ่ะเขาสวยออก
อนาเบลจริงทำไมไม่ทำให้มันแบบ
ทำไมอ่ะ
ไหนเอาเล็บแอนนาเบลของเนเน่มาดูซิว่า
เออ
มันใช่เปล่าวะ
นี่อนาเบลมาดูดิ เออ
เนี่ยเอาเล็บเรา
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรออันนาเบล
ในนี้ในนี้เปิดรูปลิงมานะ เฮ้ยแต่น่ากลัวนะเอาจริงแล้วมันนี่น่า
ไม่เราต้องปิดไฟเราปิดไฟ
เออน่ากลัว
อันนั้นมีเขามีเขา
น่ากลัว
มีเขาเออ
น่ากลัว
ไม่ได้ทำความนี้
น่ากลัวมาก
น่ากลัว
พี่ใหม่ พี่ใหม่ก็แต่งเหมือนกันนะเนี่ย
เอาโอเคไปนี่มา
ผีแม่บ้าน
เงา
อุ้ยอุ้ยขอโทษ
นี่นี่ทำไมเป้า
เออไม่ไม่กล้าขยับทำอะไรเลยอ่ะ
มันเป็นจิ๋ม สนุกดีนะ
ดูดูต้นแบบของพี่ซีหน่อยดูต้นแบบของพี่ซีหน่อย
ไปดูไป
เนี่ยของพี่เป็นไง
ว่าว่าว่าเหมือนปะ
นี่เหมือนอ่ะ
เฮ้ยนี่โอเค
เออ
แล้วถ้าของพี่มี่ของพี่ต้นแบบของพี่มี่
ของพี่เมีย
ใช่ตัวนี้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่อะไรนะเบล
ใช่ดิเราทำปากนี่เราทำตกใจห้าสี่สาม เหมือน เหมือนเหมือนเหมือนลิงชิมแปนซีใส่วิกเลยลูก แต่มันนี่น่ารักจริง เมาวะเนี่ย อ่ะ
มึงแต่งซ้ำ
โอเค
อ่า
อ๋อ
อ๋อเขาต้องทำได้อย่างเงี้ย
อันตะกี้เหมือนกว่า
เออ
ตัวนาเบลจริงๆดูน่าเกลียดนะแต่เหมือนลิงมากกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
แล้วเตยไม่จริงอ่ะ
มันยิงน่ารัก
ใครเหรอ ไม่ใช่
สายตาคนอื่นมองเป็นแบบนี้ <laughs>
เป็นอย่างงี้เหรอ
โอเค
ไม่อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวทางเผื่อใครอยากจะแต่งหน้าเองแล้วก็แบบฮาโลวีนอะไรเงี้ยแต่ว่าปีหน้าเอางี้ปีหน้าอยากให้เราแต่งแบบไหนเดี๋ยวเราแบบคอมเมนต์เข้ามาเราจะแต่งแบบจริงจังแต่งหน้าแล้วออกไปเคาะประตูข้างข้างบ้าน
อืมแล้วมันนี่แล้วมันนี่ลองแบบ
ทำไมต้องกุมคน
อัดอะ Happy Halloween
Trick or treat, smell my feet, give me something good to eat อย่างเงี้ย หิวเนื้อพี่กินเนื้อได้ปะ
อ่าเป็นผีปอบหรือเป็นอะไร ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วกัน Happy Halloween แล้วกันนะครับออกจะใครจะออกไปเที่ยวอะไรยังไงก็อย่าลืมนะดูแลตัวเองปลอดภัยด้วยแล้วกันนะครับก็จะไม่ถ้าจะดื่มเหล้าก็อย่าขับรถขับลาล่ะโอเค
ไม่ขับครับ
ตามนั้นนะครับสุขสันต์วันฮาโลวีนครับไงฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ครับ
Happy Halloween Happy Birthday พี่เป๊ก
ถ้าใครอยากจะแต่งเป็นชักกี้ก็ลองไปแต่งดูนะครับส่วนใครอยากแต่งเป็นลิงก็ลอง ลองดูของพี่ๆไปแล้วกัน
Happy Halloween
ชักกี้เขาเมียยังไงอ่ะ
เออเหมือนนะอันเนี้ย
อืม
เออตอนที่ชักกี้ปีเมียทำ
ขอขอถ่ายรูปหน่อย
ทำไงเออ
ไงอ่ะ ไอที่แบบว่าเล็กๆอ่ะยังไง
ลองดูไปนี่ทำหน้าน่ากลัว
ไม่น่ากลัวนะเขาน่ารักอ่ะ กินข้าวเถอะโอ๊ย
เห็นปะ
เออแล้วเราอ่ะเจ็บไหมเนี่ยที่มันรัดอย่างเงี้ย
เอ้า
พอพอกับรายการ
เป็นวายนะ
ว าย ทู เค
เป็นวายนะต้องเป็นเลนต้องเป็นวายนะ
ไหนเอาดู
ไม่
ได้ไหมอุ้ยน่ากลัวอยู่นะ
เออได้ได้นั่นแหละนั่นแหละ
กูเหมือนลิงจริงๆอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าปีหน้าเราจะแต่งหน้าทั้งทีม
ชัก ชักกี้แอนนาเบล
ไหนเดี๋ยวนี้ทำไงทำไง
ไป แต่งตั้งนานเก่งมากเน่เน่